Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young
มุมมองใหม่ครับเพื่อนๆครับ นั่งรถ
and it's just begun.
คุณตู่มาขับนิ่มมาก ส่วนคุณตู่คุณยุ้ยคุณนีนนไปอยู่รถเฮียวันชัยฮะ ขับตามกันมา ฝนฟ้ามืดครึ้มเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนพี่โดโด ไปวัดอะไร
ไปวัด
หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อ
หลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวย
วัดวัดตะโก
วัดตะโกน
ครูตั๊ก
อยุธยา
หมายมั่นปั้นมือใช่ไหม
มาผม
เดี๋ยวเราไปขอพรก่อนครับ เราอยู่ที่อำเภอภาชีอยุธยาครับ
อยุธยา
มุ่งหน้าไปวัดตะโก
ไปวัดตะโกน
หลวงพ่ออะไรโดโด
หลวงพ่อรวย
เก่งมากครับ ร้องเพลงวอนหลวงพ่อรวยให้ฟังหน่อยได้ไหม
ร้องเพลงนะ
ได้ไหม
นะครับ
ได้ครับ ไหนร้องสิ ไหนร้องสิ วอนหลวงพ่อรวย หนึ่ง สอง สาม จำไม่ได้แล้วมั้ง
อืม
ได้ไหมโดโด
ไม่ได้
จำได้ไหม
หนึ่งสองสาม
หอบใจโซโซ
หอบใจโตโตมามาวัดตะโกนกราบหลวงพ่อรวย
การเงิน
การเงินมันติด
มันติด
ชีวิตมันอัว
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
ลูกมันคนจน
ลูกลูกมันคนจนขาดจนจริงใจความหมายไม่พอ
ไม่พอ
นับวันยิ่งจนแท่นอ
วัน แท่นอ
ขอพรหลวงพ่อช่วยที
ขอ หลวงพ่อช่วยที
อำเภอภาชีอยุธยาอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วพระอาจารย์แก้วพระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่เน่เน่เน่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็น้ำตามหาเจดีย์เจดีย์เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งตั้งนะโมตามจบต่อด้วยคาถาอุณาหลวงบ่อให้มนต์มูเรียนชั้นนะจนคืนพอสมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปะเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้รูปได้ด้วยกับเขาบ้างนะไม่ต้มคำว่าสิบหลวงพ่อรว
ศิษย์หลวงพ่อรวย
ยเด้อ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 ฝ่าใจโตโตให้วัดตักให้วัดตะโกนกราบหลวงพ่อรวย สิ่งสิ่งที่เคยติดไม่คิดไม่ว่าทุกฝันวอนพ่อไม่ช่วยเนอะเนอะเนอะบาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้วอนความโตฐานะที่ยัง ฐานะที่ยังล้มป่วย
ล้มป่วย
พ่อรวยโปรดช่วย
พ่อรวยพ่อช่วย
สีดำ
จบยัง
แล้วก็ตักจานี้เกละตะพุทธดุตะ ตักจานี้พระวันตุเมตาธุตาธุตาธุ
เก่งมาก
สาธุดิ บอก เอฟ ซี สาธุ ให้เฮงๆอะไรด้วย
ตั้งนะโมตามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อให้มนต์ให้มนต์ให้มนต์บูเรียนชั้นนะจนคืนพอสมเร็จพันล้านที่ข้อมือขวาเนื้อเนื้อเนื้อ ปะเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาได้รูปได้รวยกับเขาบ้างนะไม่ต้มคำว่าสิบหลวงพ่อรวยเด้อเด้อเด้อ ฝ่าใจโตโตให้วัดตะโกนกราบหลวงพ่อรวย สิ่งที่เคยติดไม่คิดไม่พา ถูกฝันวอนพ่อไม่ช่วย ว่าที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความโตฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยนะ
พ่อรวยโปรดช่วยนำทา
เด้อเด้อเด้อ
ง เก่งมาก อ่ะคุณแม่ปรบมือ
ผมเออ แล้ว
เก่งมากครับ
เราไปไม่ไปตอบเด็กไม่ไปตอมเด็ก
ถึงแล้วถึงแล้ว สวยงามเหมือนเดิมครับ
ไม่ไปตอมยืมลำ
อันนี้จะเรียกว่าอะไรไก่
ลำโพงสีน้ำลำโพงสีน้ำเงินลำโพง
พญาไก่อ่ะ เข้าประตูไหนดีคุณ
ประตูนู้น
ประตูนี้เนาะเอาประตูนี้แหละ
นี่นะ
แต่ว่า โบสถ์หรือวิหารนั่นเนี่ยสวยมากเลย
วิหาร ดู
หลวงพ่อ
วัด
พ่อ
ตะโกเรามาถึงเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
เคยมาแล้วนะครูตั๊กเคยมาแต่วันนี้เฮียวันชัยอยากให้พามาฮะ
ผมยูทูบ
ก็ผู้ศรัทธาก็เนืองแน่นเหมือนเดิมนะที่จอดรถ
ในเราเข้าไปในร่ม
ดูก่อนบาง
เดี๋ยวเราหาที่จอดรถ
เพื่อน
ไปทางด้านนู้นดีกว่า
ทางร่มๆ
อืม นี่ไงพระมหาธาตุเจดีย์
ดี อืม
เฮียวันชัยอยากอยากมาไหว้ขอพรก็พามา
อื ม
ที่ร่มๆ
อืม
เดี๋ยวหาที่จอดให้เรียบร้อยแล้วสวยงามมากครับ สมาชิกไปรวมตัวกันอยู่ตรงนู้นแล้วฮะ วัดตะโกหลวงพ่อรวย พี่โอโด ทั้งท่องคาถาหลวงพ่อรวยได้ มากราบหลวงพ่อรวยกันครับเพื่อนๆครับ คุณนี้เคยมาไหม
เคยค่ะ
เคยมาแล้วใช่ไหมอืม
เคยมาแล้วค่ะ ครั้งหนึ่ง
ครูตั๊กก็ชอบมามากวัด นี่น่าจะเป็นหนที่สามแล้ว
อ๋อ ปีนี้มารอบต้นเดือน เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ต้นเดือนเหรอ
นะ
น่าจะตอนใน ต้นปี
ต้นปีใช่
เออจ้า
คนเยอะสิตอนนั้น
คนเดียวค่ะ
อ่า กราบนมัสการหลวงพ่อรวยด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ
วัดไหนไม่รู้เนี่ยอาจารย์ ต้องดูวัด
ใช่
นี่
อันนี้
นี่
พื้นที่
นี่นี่นี่ชื่อวัดเขาจะมีบอกนี่วัดตะโกอยู่นี่อาจารย์ นี่วัดตะโกอันนี้เส้นนี้ปุ๊บ ตะโก อันนี้ภาพรวมพื้นที่พื้นที่ราบลุ่ม
เป็นชุมชนเมืองลุ่มน้ำป่าสักฮะพื้นที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม ก็มีผู้พักอาศัยอยู่ในบริเวณนี้เยอะแล้วก็เลยทำให้มีวัดอยู่ที่นี่มากมายหลายวัดครับเพื่อนๆ
ไม่ไม่เจริญเหมือนแบบนี้ใช่
เฮียมาตั้งแต่
ยังไม่เจริญแบบนี้
สามสิบปีที่แล้วโอ้โห
อายุตอนนั้นเฮียเท่าไหร่
ตั้งแต่ยังท่านยังไม่มรณภาพ
อืม
นะครับที่เห็นไก่เยอะๆเพราะท่านเกิดปีลังกาเกิดปีลังกา
แล้วเราเราต้องไปตรงไหน
ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นไปดูไปไม่ใช่อาจารย์ไปถ่ายรูปฝั่งนู้นยัง
เราก็ ใช่ ยังฮะยัง
เออฝั่งนู้นน่ะสวย
ที่มีไก่
ที่
ตัวโตๆ
ที่เพิ่งสร้างเสร็จอะไรนะ
ฮะฮะนี่ฮะจุดตรงนี้ก็ใครมาก็อยากจะได้ภาพองค์พระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ฮะซึ่งเป็นพระธาตุเจดีย์สีทอง
ถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู
หมู หมู หมูน้ำ
แต่แรงมาก
หมูน้ำ
อ่าเดี๋ยวเอาระยะไกลหน่อยกระเถิบมาตรงเส้นนี้ฮะให้เห็นองค์เจดีย์ทั้งองค์โอเค
แต่ไม่เชื่อใจ
สวยงามขอบคุณครับพระเอกพระเอกเขาต้องขอภาพเดียวทุกทุกที่
ของไว้ที่ลมพรบุญหลาของไว้ที่ลมพร
คุณฉันจะถ่ายรูปนะให้ถ่ายเดี๋ยวนะ
อืมให้พระเอกกับนางเอกก่อนอืม
น้ำก่อนมาร้อนเราเราน่าจะอยู่ตรงร่มๆนะเฮียนะ
<laughs> อันนี้นางเอกตัวจริง เสร็จแล้วก็ต้องวิ่งหาที่ร่มฮะ <laughs> เสร็จแล้วก็ต้องวิ่งหาที่ร่ม ตอนนี้ต่อไปคือเราต้องไปฝั่งนู้นเนาะ
ไปไปฝั่งนู้นก่อนอาจารย์
ใช่ ซึ่งเป็นจุดที่
ไป ไปเพราะฝั่งแรกสร้างสร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหมอาจารย์
บ้านโด ใช่สร้างขึ้นมาใหม่
เราต้องนั่งรถไฟใช่ไหม
เดินจ้ะ
เนี่ย
เพราะว่าครั้งก่อนเราจอดรถตรงนู้นเลยข้างหลังนู
ใช่ ตอ้นนี้ถ้าข้ามไปนู้นก็เป็นตลาดละ
นแล้วเราก็เดินมานี่
เป็นตลาดแล้วก็เป็นพื้นที่พื้นที่สงฆ์
ใช่หนูหนูจอดรถตรงนู้นอ่ะ
สร้างใหม่สวยงาม
ที่ที่เฮียเขาบอกว่าร้านชื่อร้านอะไร
ที่เราจะข้ามฟากไปทางนู้นเนี่ย บ้านโดโด้พาเที่ยวยังไม่เคยไปนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่เพื่อนๆ เคยเห็นผมมากันสามคนพ่อแม่ลูก ยังไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นฮะ เพราะฉะนั้นมางวดนี้ก็ ไปชมความสวยสดงดงาม ที่ เป็นจะเรียกว่าเป็นพุทธสถานเนาะ เป็นสถานที่ของทางศาสนาซึ่งสร้างขึ้นมาได้สวยสดงดงามมากครับ ไปกันครับ ไปกันครับ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นครับ สะพานชาตกาลร้อยปีพระมงคลสิทธาจารย์ มี รถไฟ หัวรถจักรสมัยเก่ามาจอด เป็นจุดแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งฮะ แล้วก็ถ้า เป็น ช่วงที่มีงานคนเยอะเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถอีกแห่งหนึ่งที่จอดรถได้ <laughs> สถานีหลวงพ่อรวยฮะ
ต้องถ่ายภาพไกลๆ
สถานีหลวงพ่อรวย
หนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสองสาม อืม
โอเค
โอเคครับ
สวยงาม
งาม
ให้แม่ถ่ายเดียวหน่อยอันนี้เราลุกขึ้นเลยเดี๋ยวเราลุกขึ้นไปหาพ่อ
สถานี พ่อ
ก็มานั่งตรงนี้
จะมานั่งที่
นี่ก็เป็นไม้หมอนรถไฟนะเนี่ย
รถไฟ
ถ่ายเดียวนะ
รถไฟครับ
อืม
อืม อืม
เดี๋ยวนะเขาจะถ่ายตรงนี้แล้วมันสวยมาก
เอา
นี่บรรดาบรรดาดารานางแบบ
วัน
แต่ละท่านแต่ละท่านก็ไม่กลัวดำเลยครับ พี่โดร้อนไหม
นะครับ หนึ่งครับ
ถ้าทางจะทันแต่รถเราจะออก
ครับหนึ่งสอง
มองกล้องไหนเนี่ย
หนึ่งสอง
ขอมองกล้องอาจารย์เป็นดาราเป็นดารา
หนึ่งสอง
ได้ทุกกล้องได้ทุกกล้อง อ่ะ
กล้องเยอะ
กล้องเยอะดารากันทั้งนั้น ดารามาทุกช่อง
ลมลม ลมพัด บายบอย
ขึ้นไปกราบ องค์หลวงพ่อรวยองค์ใหญ่นะฮะ อย่างที่เฮียบอก ทำไมถึงมีรูปปั้นไก่ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็มีอยู่โดยรอบเพราะว่าท่านเปิดเกิดปีไก่ อ่า
สวยงามมาก
อืม อื้อหือ ดารานี่โพสท่ากันฉ่ำเลย ไม่ไม่ไม่พา เด็กๆมาด้วย ไม่มา
ฟังอยู่ฟัง
บอก ฟางร้อน <laughs> ฟางบอกพาไปร้อนๆ
ไม่เอา
ชวนเด็กเข้าวัด แต่ก็ลมพัดเย็นอ่ะลมพัดสบาย ถึงมีแดดก็ลมพัดสบาย
ตุกน้ำไป
อ้าวเฮียเฮียเฮียไป พาใครมาถ่ายรูปอ่ะเฮียแล้วอ่ะ หืม นั่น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 เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้นะ อืมมีคนพกใครมาด้วยอ่ะเนี่ย พกใครมาด้วย <laughs> ไปขึ้นข้างบน
อันนี้ยืนตรงนี้ก่อนบ้าง ไปหลังกันหน่อย เออ วันทูทรี
เราต้องรู้มุมยืน เราจะยืนหักมุมไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> อ๋อรู้จักมุมด้วยนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถ่ายเต็มตัวนี่
เพราะว่าเต็มตัวนี่ไม่ได้แล้วต้องหันข้างช่วงนี้เริ่มเริ่มรู้แล้ว
หันข้างอย่างเดียว เริ่มรู้แล้ว
แม่เขารู้เขาบอกว่าอ้วน
พอถ่ายออกมาเห็นปั๊บเอาเอารูปมาดูปุ๊บ
รับก่อนได้
ต่อไปต้องสี่ห้าองศา
โอ้ติมากี่รอบ
ใช่ ค่อยๆค่อยๆขึ้นกันไปครับ
ดีว่าไม่ใช่เพิ่งมีนะมีนาน
มีนานแล้ว
ไม่มีตรงนี้ใช่ไหม
มีฮะ มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วอ๋อมีแล้วอ๋อ
ผมมาสามสี่ครั้งอะแต่ว่าก็ก็ไล่ไล่กันไม่ได้ไม่ได้ห่างปีเท่าไหร่
อ๋อ ว่าเมื่อกี้ถามตู่ตู่บอกตอนที่ตู่มาล่าสุดบอกยังไม่เห็นมีตรงนี้
อ๋อมีเขาเขาคง
แต่แสดงว่าไม่ได้มากับอาจารย์เลย
ใช่ใช่ผมมาแค่สามคน หันไปทางนู้นก็สวยนะเนี่ย ในมุมสูง ครับ สวยเนาะ ใช่ แรงศรัทธา เป็นความศรัทธาฮะ ที่ทำให้เกิดความมหัศจรรย์ และความสวยงามครับ เพราะฉะนั้นคลิปก่อนหน้านี้ ไม่ได้มาถ่ายทำตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะฮะ นี่สวยงามมาก
อืม ที่ออกมาเจอแต่ร้าน
สาธุหรือยัง อืม ไป
ครูเหลาไก่ลวน
<laughs> หิว หิวข้าวแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ตู่ก็ถามว่าเดี๋ยวเราจะไปร้านครูเหลาอะบอก
ครูเหลาไก่ลวน
ก็ เพราะมันจะใกล้หน่อยอาจารย์
อ่าฮะ ครูเหลาไก่ลวน
อาจารย์ยังไม่ไปใช่ไหม
ยังไม่เคยไป
โอ้โหอาจารย์ไปร้านนี้ได้อาจารย์ได้
เฮีย เฮียจะพาไปทานร้านเด็ด
ข้าวนะ
อืม
หนูเพิ่งเห็นนะ
ครูเหลาไก่ลวนเหรออ่า
เนี่ย เป็นต้นสาวมีลายอย่างนี้ด้วย
เพราะว่าเรามา
ทุกอย่างเลย
ครั้งก่อนนู้นเราก็จะไปกราบหลวงพ่อรวยองค์องค์ อ่า องค์ที่สร้างเป็นแรกๆนะ นะฮะ
ตอนนั้นผมมายังสร้างไม่เสร็จอาจารย์
ยังสร้างไม่เสร็จ องค์นู้นยังสร้างไม่เสร็จ ตอนนี้ที่ฐานท่านมีน้ำตกด้วยนะฮะ ตรงนั้น ที่เคยไป อ่ะ งั้นเดี๋ยวไป ทานข้าวแล้ว ลุงตู่นำไปนะ ครูเหลาไก่ลวน
ปักหมุดเลย
ปักหมุดเลย ไปงั้นก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปกันต่อ
คุณ โทรที่ร้านเนี่ยถามคนมันเยอะไหมถ้าเยอะจองโต๊ะไว้ก่อน
เออพอร้านดังใช่ไหม
เราจะได้ไม่เสียเวลาไปถึงไม่ได้กินเลยถ้าเราไม่ไปจองไว้ก่อนนะต้องไปรออีก
อ่า ใช่
สองสี่บอกว่าจองโต๊ะไว้หน่อยครับสองสี่เจ็ดคน
สิบคน เจ็ดคน
เจ็ดคนแล้วก็สั่งอาหารเลยบอกว่าเราอยู่วัดนี้เดี๋ยวจะไปถึงประมาณนี้
อืม
ถามว่าว่ามีที่นั่งไหมครับถ้ามีจองไว้เจ็ดคนครับแล้วสั่งอาหารเลย บอก
สิบแปดกิโล
อ่าสิบแปดกิโลก็บอกเขา
ไม่ไกลไม่ไกลสิบแปดกิโล ครูครูเหลา
ครูไม่มีรอเรือ
อ๋อคอคูน้ำคูน้ำ
ใช้ครูคือเป็นมันชื่อเขาเป็นครูเหลาแต่ว่าไอ้ครูตรงนั้นมันเหมือนกับลักษณะว่าเป็นพื้นที่ของเขา
ฮะ ฮะฮะ
ก็เลยเอามาผนวกกัน
อ่า
ครูเหลาไก่รวน
ครูเหลาไก่ล้วนอ่ะไป งั้นก็คลิปนี้คงประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปทานอะไรร้านที่เฮียบอกจะเด็ดแค่ไหนก็ติดตามคลิปต่อไปครับ
ซ้ำเหรอ
สองสี่หนึ่งหนึ่ง
แล้วดูเมนูอาหารนี่มีอะไรจะได้สั่งเขาเลย บอก
กี่โมงแล้วก็ถ้าจะสั่งอาหารไว้เลยก็ได้
มีอะไรแนะนำบ้าง
มีอะไรแนะนำไหมคะ อ๋อมีอะไรแนะนำบ้างอะคะ
ไก่ลวนไง ก็เขาชื่อไก่ลวนเราก็ต้องสั่งไก่ลวน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูกำลังดูเมนูอยู่ค่ะ
เอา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 เลยเอ่อมีน้ำพริกขี้กาหนึ่ง แล้วก็ปลาอะไรนะ อาปลาคังต้มยำสองแล้วมีอีกปลาปลาอะไรเมื่อกี้ ปลา ปลาอะไรนะ
ปลาหลด
แล้ว ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนทำอะไรได้ เอ่อปลาเนื้ออ่อนชูชี อ่าชูชีสาม
ไก่รวนปลาร้า
ไก่รวน อ่าอ่า อ่า อ่า
สั่งเอาเอาข้าวผัดข้าวผัดปูให้โดโด้
อ่า
จาน
อ่ะไก่ละ เป็นสี่ละ
อ่า อ่าแล้วก็ข้าวผัดปูที่ใหญ่
อืม
อ่าได้
อ่านั่นแหละเอาอะไรก็ได้
เอากุ้งหมูปนกันแล้วกันถ้างั้น ใช่แล้วแกงจืดมีอะไรมั่งมีแล้วแกงจืด
ใช่
อ๋อ อ่าเอามาเอาเอาหม้อไฟอ่าหม้อไฟมาก็ได้
ผัดเป็นไก่ลูกอ่อนนะฮะ
อ่า
ต้มจืดหม้อไฟเลย
อ่า แล้วแล้วมีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรอีกแนะนำ
ส้มตำปลาทับทิมไหม
คนเยอะไหมถ้าไม่เยอะจะไปสั่งที่นั่นเพิ่ม
อ่าโอเค
อ่าไป
อ่ะอย่างละที่ก่อนค่ะ
ใช่อย่างละที่อย่างละที่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปสั่งที่นั่นเพิ่ม
อย่างละที่ก่อนครับ อ่างั้น bye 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 เอฟ ซี กันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เราไปถึงเราก็ได้กินเลยต้องไปนั่งรอ
ใช่ อ่าไป ไปแล้วครับเพื่อนๆครับ
โอเคครับอ่ะโอเคแล้ว
คุณตั๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพโด
บ๊ายบาย
เพโดรัดเข็มขัดอยู่
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะบุญฝาก
อนุโมทนา
เอฟ ซี ทุกท่านค่ะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะสาธุค่ะ
ไปครับไปหาข้าวกลางวันทานกันครับ
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.